ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ไอ ดี คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin และสวยๆราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงสามสิบบาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นปลาไหลนะครับผมเพราะว่ามันมีการ buff เข้ามานะครับผมไม่รู้มันโหดหรือเปล่านะครับผมนะก็ต้องมาลองดูเห็นว่ามัน buff อ่า damage บ้างนะครับผมน่าจะมีแค่ damage แล้วแบบ damage แรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะผมไม่รู้เหมือนกันนะเออใครรู้ก็คอมเมนต์มาทีนะผมไม่ได้อ่าน patch หรืออ่านเลยเลยผมอ่านแค่แบบว่าที่อยู่ในเกมอะ <laughs> โอเคฮะก็ตำแหน่ง offlane นะครับผมนะปลาไหล ตำแหน่งนี้ไม่ขาดเอ้าเชี่ย เพนด้ามาจากไหนวะเมื่อกี้ผมดูเลนอยู่ไอ้ดูเพื่อนอยู่อ้าวไหวเปล่า โอ้พลังแฝงผมเอาอ่าจิ้วจิ้วมานะครับผมนะฮะก็ จริงๆน่าจะเอาไอหัวมาหลอดมาน่าจะดีกว่านะเออเพราะว่าแบบเปิด ulti skill หนึ่งไปอะไรเงี้ย skill หนึ่งเปิด ulti อะไรเงี้ยเออมันน่าจะดีกว่านะ เอ้ยเอากดผิดเอาเอา เอาเชี่ยเอากดผิด โอเค ไอ้ยกดผิด มาดิปลาไหลเออมาดิแพนด้า ปลาไหลชนะเลยแพนด้านะครับผมนะอันนี้แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ มันไล่ตามไม่ทันอ่ะ มาดิ เดี๋ยวดูดิมันไล่ตามไม่ทันนะคือมันไล่ไล่ตีไม่ทันเอาง่ายๆ เฮ้ย เข้าเลยเฮียมาดิ โอ้โหไม่ได้รัดโอ้โหนาคอนหนี เห็นปะโอ้โห ได้ปะ อืมโอ้โหไม่ไม่ทันอีกอะไอ้ที่ได้ฟิกตามอะโอ้โหถ้าฟิกตามไม่ได้นะเมื่อกี้ โอ้ตัวไม่โหดนะแต่ว่าไล่ตามไม่ทันนะปลาไหลสไตล์เดิมเลย เฮ้ยอะไร บอกเปล่า คือบวกกับแพนด้าได้สบายเลยคิวกอสอะแต่มันตามไม่ทันแค่นั้นเอง เฮ้ยเยอะเยอะโอ้มีคิกซี่ด้วยถอย กูมากูมากูมา โอ้โห damage ยังไม่พอว่ะโหเกือบจะไอ้ชี่มันเอากูแน่โอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอ้ยเอ้า โอ้เกือบตายกลับเลยละกันโอ้โหเพื่อนก็เกือบตาย มาดิแพนด้า มาดิ
An ally has been defeated.
กดเลนแพนด้าได้สบายเลย ปลาไหลอ่ะ อันนี้คือผมยังไม่รู้สึกความแตกต่างนะคือมัน damage มันแรงขึ้นหรือว่ามันยังไงผมไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ผมรู้สึกมันมันเหมือนเดิมเลยวะหรือว่าผมเป็นเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นปลาไหลวะหรือไม่ได้เล่นเลยดีกว่าพวกนี้ ดีกว่า
Your team has destroyed a tower.
มันเป็นตัวที่ถูกลืมเลยนะ โอเคชิ้นต่อไปผมออกเป็นดาบ slow นะครับผมนะเอาไว้กดเนาะ มันจะได้แบบไล่ฟาดได้ง่ายๆ
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
I'm the captain now.
Enemy double kill.
โอ้ไม่ออกจากป้อมเลยแพนด้า เอาคาบ้านดีเปล่าวะตามไม่ทันนะไม่ต้องอย่าเลยแล้วผมแบบเอา
Your team has destroyed a tower.
พลังแฝงจิ้วๆมาด้วย เฮ้ยเฮ้ย
Enemy ultimate.
เฮ้ยซัดซัด โอ้โหน่าจะกดล้างแล้วไล่ ไม่เป็นไร
Bring me a worthy foe!
คือผมกดล้างแล้ว skill หนึ่งตามผมว่ามันน่าจะ ulti หนีอยู่ดีอะแพนด้าน่าจะตามไม่ทันอยู่ดีแต่ผมมี flicker นี่หว่า มันก็มีอะเออ flicker ตามยากว่ะ
Your team has destroyed a tower.
อยู่ดันเลนไปดีกว่าฟาร์มฟาร์มไป เดี๋ยวไว้เฉิดฉายตอน late game เฮ้ยเอา จังหวะนี้แหละเอาเปล่า โอ้โห ไอ้เหี้ยตามใครไม่ทันสักตัวกู เฮ้ยทีม ทำไมสกอร์เรามีแค่สี่ไงสกอร์ทีม ระวังแล้วไปได้นี่นะ อันตีไม่มี
An enemy has been defeated. Shut down.
สวยไม่ทำอะไรเลย
Has been defeated.
เฮ้ย
Deadly precision!
ตีบ้านฮะเอาปลาไหลมานี่คือแบบว่าเป็นตัวดันบ้านเลยเป็นตัวตีบ้านอย่างเดียวมันไล่ตามใครไม่ค่อยทันนะฮะ เราคิดสภาพเอามาป่าดิ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยจับโดน แพนด้า
An ally has been defeated.
สวยได้คิว กดล้างสวยได้หนึ่งคิวเนี่ยคือแบบว่าจังหวะนัวไฟอย่างเงี้ยคือมันแรงเลยเออมันมันได้คิว แต่ว่าจังหวะหนึ่งหนึ่งหรืออะไรเงี้ยมันไล่ตามแทบไม่ทันเลยวะ
ถอย
คิดเอาไปนะเอาเป็นโบเคนเลยแล้วกัน
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
จับเกาะมั่ง โอเคเปลี่ยนมาฟาร์มเลนล่างมั่ง ดันเลนฮะ ปลาไหลได้เป็นตัวดันเลนเนี่ยเอ้ย ถ้าตัวเดียวแล้วมึง
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Ally has been defeated.
อ๋อเพื่อนปล่อย dark ล่างอีก
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ต้องไปช่วยอะไรกันละ
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
โอ้ยเพื่อนตายหมด
An ally has been defeated.
เลยเฮียกูไม่ทำอะไรเลย
Your tower has been destroyed.
แยกดันอย่างเดียวเลย มาดิผมเกิดอยู่นะถ้ามันเอาผมผมไหวแล้วเนี่ยโอ้โหคิกซี่เฮียขอโทษเฮียแป๊บเดียวครึ่งหลอดเอ้ามาคอสแพนด้าฮะอะไรอะไรจะบวกเหรอจะบวกเหรอจะจะบวกเหรอเฮียมันเฮ้ยโหเอ้ยมันแรงอยู่นี่หรือว่าผมออก damage แล้วมันเลยแรง <laughs> เดี๋ยวชิ้นต่อไปผมออกคีเลยแล้วกันนะตีตีติดคีได้น่าน่าจะดีนะผมว่าจะได้เสริม damage คีเลยปะ
I'm the captain now.
เอ้ยเหมือนจะมีบวก
An enemy has been defeated.
เจนะเพื่อนๆ
Enemy ultimate.
เอ้ยมีบวกจริง
Ally has been defeated.
อุซานเลยละกัน
Been defeated.
แพนด้าไปไหน
Enemy double kill.
ฟิกตามเลย
Onslaught.
อืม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 หนึ่งคิว
Double kill.
ไปไหนนะคอสโอ้โหเนี่ยมันตามไม่ทันเลยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยผมได้เข้าแค่ไฟเดียวตีบ้านนะทุกคนปลาไหลตัวดันบ้าน
Your team has destroyed a tower.
ถอย
โอ้ออกคีแม่งออกคีแม่งดีขึ้นเยอะเลยว่ะทุกคนเนี่ยออกดาบแดงเลยเน้น damage ฮะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
Holy Dragon has been defeated.
โอ้ยอย่างรวย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตังเยอะกว่าทีมไปสองพันอะฟาร์มอย่างเดียวเลยกูเอาเปล่าแพนด้าเฮ้ยกลางผมช่วยกลางดีกว่าฮะทุกคน
Enemy bloodbath. Enemy double kill. An ally has been defeated.
เดี๋ยวสู่อุ้ยเอาเฮียโดนดึง
An enemy has been defeated.
โอ้ยโอ้โหไม่ flicker อีก
Dominating.
สวยสวยเอ้า
Double kill.
<laughs> เอ้าอะไรวะเอ้า
Double kill.
เอ้าง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ โอ้แต่เมื่อกี้เกือบตายนะทุกคนเพราะว่าผมออก damage ล้วนไง โคตรบาง แต่ก็แลกกับ damage ที่โคตรจะแรงเฮ้ยไหวเปล่า ผมผมดันต่อเลยฮะทุกคนอ้าวไหวสวย
Ultimate.
จบฮะ เฮ้ยผมรู้สึกว่ามันมันไม่รู้อะนะครับผมรู้สึกมันมันมันเหมือนเดิมอะมันไม่ได้เล่นง่ายขึ้นเลยนะมัน buff มามัน buff damage ปะมันเหมือนเดิมอะผมคิดว่า คือมันมันแรงมาแต่มันตามใครไม่ทันอยู่ดีว่ะผมว่านะ เขาเรียกว่าอะไรถ้ามันแบบปรับให้ skill หนึ่งมัน ulti สองรอบอะเอ้ย skill สองรอบน่าจะดีนะ